โอ้ยแล้วผมจะเอาคันไหนไปดีเนี่ยโหเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยผมก็จัดไม่ถูกแล้วเนี่ย ผมจะโดนลูกค้าบ่นไหมเนี่ย เอ๊ะทำไงดีเนี่ย
จากปัญหาที่เกิดขึ้นนี้นะครับ เนื่องจากปริมาณออเดอร์ Delivery ของสาขาเรามีปริมาณมากนะครับทำให้คนส่งเนี่ยมีการหยิบสินค้าผิดอยู่บ่อยครั้งนะครับทำให้ลูกค้าได้รับสินค้าล่าช้ากว่ากำหนดแล้วก็ลูกค้าหลายๆท่านก็ยกเลิกออเดอร์สินค้าอยู่บ่อยครั้งนะครับทีมผมจึงได้จัดทำเป็นแผ่นป้ายกับโครงการมาก่อนไม่แพงนะนี้ขึ้นนะครับโดยระบุลำดับคิวการจัดส่งชื่อสมาชิกและก็รายละเอียดของลูกค้าในการจัดส่งนะครับโดยป้ายเนี่ยสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้เพราะว่าสามารถลบได้นะครับป้ายจะห้อยไว้ที่รถเข็นในแต่ละคันนะครับจะระบุลำดับคิวทำให้คนส่งเนี่ยหยิบออกไปได้ช่วยลดเวลานะครับแล้วก็ลดการสื่อสารกันระหว่างเจ้าหน้าที่ง่ายทำให้จัดส่งได้ง่ายขึ้นครับเป็นไงพี่เบิ้มง่ายขึ้นไหมครับ
ดีมากเลยที่เราช่วยกันคิดและแก้ปัญหาพัฒนางานของเรา แมคโครสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสุพิศรผลไม้ Food Service Store Manager สาขานาทองเจริญ เป็นนวัตกรระดับผู้ช่วยนวัตกรและวันนี้จะขอแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับ Store Leader ของทางสาขาค่ะ
แมคโครสวัสดีค่ะ นุ้ยค่ะ นิชลีสุริวงศ์ เอ เอ จี เอ็ม Store หนึ่งสามศูนย์ นาทองเจริญค่ะ เป็นนวัตกรระดับผู้ช่วยนวัตกรค่ะ
นอกจากโครงการเมื่อสักครู่เรายังมีอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปดูกันเลย สวัสดีนนท์มีโครงการใหม่ๆไหมที่จะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จัก
ก็สำหรับโครงการที่ผมอยากจะนำเสนอก็คือโครงการชี้ช่องอร่อยครับ เป็นการนำเอาสินค้าที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในโซเชียลครับพี่มาติดอยู่ที่บอร์ดตรงนี้ครับเพื่อที่ลูกค้ามาถึงลูกค้าก็จะได้เห็นรวมถึงลูกค้าที่กำลังตามหาสินค้าอยู่ก็จะได้เห็นรายละเอียดของสินค้าด้วยโดยที่ในบอร์ดผมจะมีการใส่รายละเอียดของหมายเลขสินค้าที่ติดอยู่บนบอร์ดนะครับแล้วก็เอาไปติดอยู่ที่ shelf ด้วยพอลูกค้าเห็นหมายเลขปุ๊บแล้วไปหาสินค้าก็จะสามารถหาสินค้าได้ทันทีครับก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยง่ายในการสะดวกหาสินค้ามากยิ่งขึ้นครับ
ดีมากเลยนนท์พี่ว่ามันน่าจะช่วยเพิ่มยอดขายให้กับสาขาเราได้อีกเยี่ยมมาก
ที่มาของโครงการนะคะชี้ปุ๊บแล่ปั๊บคือปัญหาเกิดจากแผนกอาหารทะเลนะคะมีลูกค้ามาสั่งออเดอร์ปลาแซลมอนจำนวนมากแล้วทุกๆครั้งที่ลูกค้าถามเนี่ยจะพนักงานจะต้องถามว่าแล่แบบไหน จะเสียเวลาที่พนักงานมาอธิบายว่าแร่ฟิงเลคืออะไรแร่ลอกหนังคืออะไรจะมีลูกค้าบางกลุ่มค่ะที่ไม่เข้าใจในตรงนี้วิธีแก้ปัญหาของเราก็คือจะนำรูปนะคะที่เราแล่เสร็จแล้วมาติดเอาไว้เพื่อที่ลูกค้ามาถึงลูกค้าจะบอกได้เลยว่าแร่แบบที่หนึ่งแบบที่สองแบบที่สามหรือแบบที่สี่นะคะเพื่อที่จะไม่ต้องเสียเวลาที่พนักงานมาอธิบายให้ลูกค้าแล้วลูกค้าได้สเปคสินค้าตามที่ต้องการด้วยค่ะ
เป็นกระบวนการทำงานของน้องๆให้มีความสะดวกและง่ายยิ่งขึ้นซึ่งแต่ละโครงการจะเป็นโครงการเล็กๆและจะมีคะแนนตั้งแต่ ห้าถึงสิบ คะแนนขึ้นไปโดยที่มาของโครงการจะเป็นแนวคิดหรือปัญหาต่างๆในการปฏิบัติงานที่ทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนและไม่เข้าใจกันในหลายๆเรื่องเช่นเวลาในการจัดส่งสินค้าการแล่ปลาหรือการสื่อสารพนักงานกับลูกค้าและพนักงานด้วยกันจึงเป็นที่มาของโครงการดังกล่าวหลังจากที่เราคิดและได้ลงมือทำสิ่งที่ได้กลับมาคือลดระยะเวลาในการทำงานให้ง่ายขึ้นสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าและได้รับสินค้าตรงตามเวลาที่กำหนดรวมถึงยังเพิ่มยอดขายได้อีกด้วยค่ะและเคล็ดลับที่สำคัญคือเราฟังและเปิดโอกาสให้น้องๆทุกคนในสาขาได้มีส่วนร่วมในการคิดและเสนอไอเดียต่างๆคนละเล็กคนละน้อยเพื่อช่วยกันแก้ปัญหาและพัฒนางานของเราให้ดียิ่งขึ้น พวกเราแมคโครนาทองเจริญจะมุ่งมั่นสรรสร้างสิ่งต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพ สามร้อยหกสิบห้าวัน
ห้าวัน Innovation
Innovation Allow You